พร้อมค่ะ
วันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้างคะ
อะไรนะครับผม
สำหรับงานวันนี้เป็นไงมาร่วมงาน
มาร่วมงาน
งานวันนี้เหรอครับผม
ใช่
ก็ที่จริงก็รู้สึก <laughs> ดีใจดีใจครับผมแล้วก็ประทับใจครับผมเพราะว่าอย่างครอบครัวพี่เองเนี้ยเราใช้แสนสิริมาตลอดอยู่แล้วครับผมก็เป็นแบรนด์ที่พี่มั่นใจ ด้วยครับแล้วก็ดีใจที่ได้โอกาสมาร่วมงานกับทางแสนสิริครับ กับแคมเปญนี้นะครับผม You are made for life
น้องพีพูดถึงความเป็น you ของน้องพีพีสิคะความเป็น you
ก็ถ้าพูดถึงในความเป็นพีใช่ไหมครับผมที่จริงพีว่าทุกๆคนเรามีหลายด้านกันอยู่แล้วอย่างตัวพีเองก็นอกจากในด้านการแสดงเนี้ยเรายังมี part ที่เป็นศิลปินที่แยกออกจากการแสดงอีกอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าพี่มองว่าทุกๆคนมีความเป็นตัวเองมีความเป็น you มีความมั่นใจในแบบของตัวเองที่ดีที่สุดแล้วครับ
น้องพีอยากจะแบบว่ามองว่า you ในแบบของตัวเองแบบไหนที่เด่นชัดที่สุดเลยค่ะ
you ในแบบของพี่เหรอครับผม อาจจะ ที่ทุกอุ๊ย ลูกอมค่ะ ก็เหมือนที่ทุกคนเห็นนะครับผมอาจจะเป็นเรื่องของการแต่งตัวมั้งครับที่อาจจะมีความเป็นตัวเองสูงในนั้นครับผม
ฝากค่ะ ฝากแสนสิริวันนี้หน่อยค่ะมา
ครับผมยังไงก็อยากฝากแคมเปญ You Are Made for Life ของแสนสิริด้วยนะครับผมเพราะว่าทางแสนสิริเนี่ยเขามองเห็นแล้วว่าหนึ่งคนมีความเป็นปัจเจกบุคคลหลายบุคคลอยู่ในตัวเองนะครับผมยังไงก็ฝากทางแสนสิริแคมเปญนี้ด้วยนะครับ
เอามาพูดถึงเมื่อกี้พูดถึงเรื่องชุดไปแล้วก็เลยในชุดใน MV
ครับ
หลายคนฮือฮามากว่ายิ่งจะใกล้จบ MV น้อยชิ้นลงเรื่อยๆ เป็นยังไงบ้างกับเรื่อง feedback ชุด
ก็ดีใจนะครับผมที่ทุกคนชอบชุดใน MV กันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทางทีมงานแล้วก็ตัวพีเองตั้งใจกับ MV นี้มากๆอยากให้มันออกมาเป็นมีความเป็นพีมากที่สุดแล้วก็มีความ balance ระหว่างเพลงกับตัวพีให้มากที่สุดอย่างเงี้ยครับ
ช่วยเลือกชุดด้วยไหมคะ
เรื่องอะไรนะครับ
ช่วยเลือกชุดช่วยเลือกชุดไหมคะ
อ๋อที่จริงหลายๆชุดเป็นชุดที่พีเลือกเองอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เพราะว่า fur เราก็เลือกเอง
เฟอร์ก็เลือกเองแล้วก็ที่เป็นอย่างนี้ก็เลือกเองใช่ครับผมโซโซ่อะไรอย่างเงี้ยก็เลือกเองครับ
ที่คลาด เออ จริงๆมันเอา inspiration มาจากไหนถึงจะแบบว่าให้มันออกมาเป็นอย่างเงี้ยชุดน่ะ
มันต้องมองจากตัวเพลงก่อนนะครับผมว่าที่จริงเราเห็นภาพเป็นอะไรแล้วก็พีได้คุยกับผู้กำกับด้วยว่าที่จริงเขามอง visual ออกมาเป็นแบบไหนเราพยายามเลือกชุดที่มันเป็น mood and tone เดียวกับ environment ที่เราไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับที่เราไปถ่าย MV อย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยเป็นขึ้นแท่นเป็นเจ้าพ่อแฟชั่นไปแล้ว
fashionista
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับผมที่จริงชอบในการแต่งตัวมากกว่าเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากใส่อะไรที่เรามั่นใจและมันเป็นตัวเราเพราะว่าสุดท้ายความสุขมันอยู่ที่เราครับ
ถ้าให้พูดถึงมันเป็นตัวเองมันเป็นตัวเองขนาดไหนในชุดใน MV สื่อไป
ก็ที่จริงมันก็อาจจะมีความเป็นตัวเอง ไม่ตอบไม่ได้ว่าขนาดไหนครับผมแต่ว่าคือด้วยความที่มันเป็นมิวสิกวิดีโอด้วยมันอาจจะมีความแฟนตาซีเข้ามามันอาจจะเกินความเป็นจริงที่เราจะใส่ในชีวิตประจำวันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือว่าเราอาจจะหางานหรือว่าหาโอกาสที่เหมาะที่จะใส่ชุดนั้นๆยากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่าอ่า
ก็เลยได้แบบพอเป็น MV อะไรเงี้ยก็เลยปล่อยของเต็มที่
ก็เอาสนุกสนุกครับผม
อืม
เขินไหมแบบหลายคนแบบมันยิ่งน้อยชิ้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออคนเลยคาดเดาว่า MV หน้าคงไม่เหลืออะไรแล้วว่ะ
เขินไหม
MV หน้าเราจะเหลืออะไรดีอ่ะ
นี่ เอ็มพี่ว่าพีพีก็ต้องคิดไปแล้วลูก
ยังไม่ได้ plan นะครับผมแต่ว่าก็คิดไว้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อย่างมันลิงก์กับการต้องแบบในชีวิตประจำวันเราก็เป็นคนแบบสายแฟชั่นด้วยอยู่แล้วไหมคะเรื่องแบบการเลือกชุดอะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
การแต่งตัวอะไรของเรา
ทำไมล่ะครับ
มัน
เราเป็น
มันลิงก์กับชีวิตประจำวันที่เราเป็นแฟชั่นอยู่
ประจำวันไหม
อ๋อ
แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันยังไงบ้าง
เราเป็นสายแฟร์อยู่แล้วอะไรเงี้ย
ก็ที่จริงมันอาจจะ เราพี่เป็นคนที่ชอบเลือกเสื้อผ้าที่เหมาะกับตัวเองมั้งหมายความว่าอะไรที่พี่ไม่ชอบเลยพี่ก็จะเลือกที่จะไม่ใส่มันเลยอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมก็พยายามเลือกอะไรที่มันเหมาะกับโอกาสด้วยเหมาะกับงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม matching ให้มันเข้ากับเรามากที่สุดประมาณนี้มากกว่าครับ
อย่างพอพีเรื่องด้วยความมั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็ยกให้เราเป็นไอคอนทางเรื่องแฟชั่นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกไงบ้างเอ่ย
ดีใจครับดีใจดีใจที่เราผลงานของเราเนี่ยมัน inspire ใครได้บ้างอะไรหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับผมดีใจที่ คนมองเราเป็นต้นแบบหรือบางอย่างมันอาจจะสร้างแรงบันดาลใจบางอย่างในใจเขาอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากๆครับ
มันกดดันมะกับการที่หลายคนคาดหวังว่าถ้าพีออกงานทีมันจะต้องแบบว่า
ว้าว
แฟชั่นว้าวเลย
ก็กดดันนะครับผมก็จากที่จริง MV ก่อนหน้านี้ก็กดดันแล้วเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเล่นอะไรใน
เออ
MV นี้เหมือนกันแต่ว่าพอ
เออ
MV นี้มาขนาดนี้แล้วก็กดดันของอันหน้าเหมือนกัน
เออ
ด้วยความที่แบบว่าเวลาเราแบบว่าออกงานหรือทำกิจกรรมอะไรพวกนี้ค่ะชุดมันจะเป็นแบบว่าที่แบบเอ้ยทุกคนพูดถึงหมดเลยแล้วชีวิตประจำวันนะคะพี่พีมีปรับอะไรตรงนี้ด้วยหรือเปล่า
ชีวิตประจำวันพยายามแต่งตัวให้ basic สุดแบบให้ basic ที่สุดอะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าพอมันเป็นชีวิตประจำวันเราวันหนึ่งพี่ทำหลายกิจกรรมมากพี่ทำหลายอย่างมากพี่อยากเลือกชุดที่มันสบายแล้วก็เหมาะกับการแบบ movement แบบย้ายไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยไม่แบบเปลือยกลายรุงรัง
เพราะส่วนมากเราจะใส่ขาม้าป่ะหรือขา
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบกางเกงยีนกางเกงผ้าอะไรอย่างเงี้ย basic อย่างเงี้ยครับผม
เคยคิดแบบว่าอยากสบายๆแบบพวกเราเราไหม
สบายสบาย
เขาเรียกอะไร แบบเราเราอ่ะ
ก็นี่ไงไปดู IG หนูได้เลยเขาบอกว่าสบายสบายเสื้อยืดเกงตัว
เออ
แต่เรายังสนุกทุกครั้งเวลาต้องเลือกเสื้อผ้าไหมคะแบบว่าเวลาออกงาน
สนุกครับผมแต่เวลาเสียตังค์ก็ไม่ค่อยสนุก
เออ
สายช็อปไหมคะเรา
อะไรนะฮะ
สายช็อป
ช็อปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเขาบอกว่าจะพบวิวได้ที่เอ้ยจะพบเราได้ที่เอ็มโพเรียมเอ็มควอเทียร์และเซ็นทรัลเอมบาซี
ตามห้างชั้นนำต่างๆ
อ่ะพูดถึงพระเอก MV ด้วยพระเอก MV เราจิ้มเองเหรอต้องเป็นพี่อเล็ก
ก็เป็นทางทีมช่วยกันเลือกมากกว่าครับผมอาจจะไม่ได้พี่คนเดียวที่เลือกมาที่จริงมันมีหลาย choice มากครับ
อืมจริงๆตอนจะจิ้มเป็นพี่อเล็กได้ปรึกษาโบก่อนไหมว่าเอ้ยพี่อเล็กเขาอืม
ปรึกษาโบเหรอครับ
เออเดี๋ยวดูสินะ
รักพี่โบ พี่รักพี่โบอยู่แล้ว
เออ
จริงปะเนี่ย
เออ
อะไรนะฮะ
จริงปะเนี่ย
จริงๆครับผมก็เป็นกลุ่มแบบเป็นพี่ที่
เออ
พี่โบไงก็จะรู้จักกับพี่เหนิงเราก็สนิทกับพี่เหนิงอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นคนแบบเคยเห็นกันคุ้นเคยกันอะไรอย่างงี้
แต่ อืม อืมอืมเพราะว่าพี่โบบอกว่าดีนะที่เป็นพีพีรู้จักกัน
เออ
อืมแล้วก็แบบ
ก็เลยไว้ใจ
เออกำหมัดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่งั้นจะทุบหลัง
เออ
เป็นไงคะแบบคุยเรื่องแบบ การถ่าย MV ต่างๆออกมาแล้วมันก็มีหลายช็อตที่มันยังฮือฮาอะไรเงี้ยคุยกับพี่โบยังไงบ้างคะ
ก็มีโอกาสได้เจอเขางานหนึ่งก็ถามเขาว่าแบบเป็นไงโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
สีหน้าเขาสีหน้าตอนเขาเราพูดเราถามไปสีหน้าเขาเป็นไง
เขากัดฟันไหม
ไม่เขาไม่กัดฟันเขาก็บอกว่าน่ารักดีก็ไม่คิดว่ามันจะมาเบอร์นี้อะไรอย่างเงี้ย
เขาฮือฮาซีนไหนสุด
เออ
เขาคือฮาซีนไหนสุดเท่าที่ดูเขาสัมภาษณ์มา
ในรถ
นี่
เราทำกันบ้านนะ
เออ
ก็เท่าที่ดูเขาสัมภาษณ์มาเขาน่าจะชอบซีนที่เป็นเหมือนพีนั่งบนตัวพี่อเล็ก ครับผม
เออ แสดงว่าถ้า MV หน้าไปเนี่ยคือมันขึ้นหลังเสือแล้วมันลงไม่ได้แล้วนะมันก็ต้องยิ่งกว่าเดิมเรากดดันมะทั้งเพลงเอ่ยทั้งชุด
ก็พี่กดดันหนูอยู่เนี่ย
ทั้งเพลงเอ่ยทั้งชุดเอ่ยและทั้งพระเอก MV เอ่ยพี่กดดันมะ
กดดันครับกดดันอยู่แล้วครับผมเพราะว่าทุกๆงานของพีพีอยากทำมันออกมาให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมอืม อืม
พอตัวนี้มันก็เป็นการ set standard ใหม่ของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมอันหน้าก็อยากจะให้มันดีกว่า
อืม
อ่ะพี่ขอถามเรื่องรับปริญญานิดนึงเนาะ
ครับ
วันพฤหัสนี้แล้ว
เออพฤหัสนี้แล้วเออเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะว่า
ครับ
รอบนี้อะไรอย่างเงี้ยมัน
ไม่คุย
ก็ที่จริงมีการแจ้งเรื่องตารางอะไรต่างๆไปใน โซเชียลมีเดียของทางนาดาวบางกอกนะครับผมก็สามารถไปดูข้อมูลตรงนั้นได้เลย
อะไรนะต่อต่อต่อ
ไม่ก็คือ detail ต่างๆเรื่องงานรับปริญญาครับผมก็ได้แจ้งไปในโซเชียลมีเดียของทางนาดาวบางกอกแล้วครับผมก็สามารถไปติดตามแล้วก็ดูรายละเอียดได้ในนั้นเลยครับ
จะมีแบบแฟนคลับสามารถตามไปได้ไหมคะหรือว่ายังไง
ที่จริงมีการนัดรวมเวลาของรอบแฟนคลับไปแล้วครับผมทุกคนจะได้มาพร้อมๆกันทีเดียวเลยครับ
ต่อ
แล้วก็พยายามเลือกช่วงที่มันเป็นเย็นๆนะครับเพราะว่าเราจะได้แบบเขาจะได้ไม่ร้อนกันด้วยครับผม
ลุ้นของเซอร์ไพรส์จากบิวกิ้นไหมคะ
อะไรนะครับ
ลุ้นของเซอร์ไพรส์จากบิวกิ้นไหมคะ
ก็ต้องรอดูวันนั้นน่ะ
แอบเปรยๆไว้ว่าแบบอยากได้อะไรเป็นพิเศษ
ก็มีแบบว่า พูดผ่านคนนู้นคนนี้ไปบ้าง
อาทิเช่น
ย้ำชัดอีกสักทีนึง
อาทิเช่นพูดอะไรไปบ้าง
อะไรนะครับ รู้ผ่านผู้จัดการเขาบ้างผู้จัดการเราบ้าง
เออ
ผ่านสื่อ
ผ่านสื่อตรงนี้ด้วยหนึ่ง
เออ
ย้ำอีกสักทีนึงซิว่าแบบว่าแบบอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
อยากได้อะไร
ไม่ต้องอยากได้อะไรหรอกครับรู้สึกว่าเขาแค่มาเราก็สบายใจแล้วแล้วก็ดีใจแล้ว
เออ แสดงว่าเขาก็ต้องรู้ว่าเราอยากได้อะไร
เขาน่าจะรู้มา
เขาน่าจะรู้
จิ้มไปแล้วเนาะของอ่ะจิ้มของไปแล้วเนาะ
เออ
อะไรนะครับ
จิ้มของไปแล้วยัง
เดี๋ยวจิ้มไปใหม่อีกรอบก็ได้ครับ
พี่ถามถึงในรายการหน่อยที่รายการเรายืนยันกับพี่หนุ่มว่าเราโสด
ครับ
หลายคนรู้สึกว่าโสดจริงเหรอ
ก็โสดหนูอยู่กับใครอ่ะ
แสดงนี้พี่ก็ไม่โสดสิเพราะพี่อยู่กันเยอะแล้วเนี่ยลูก
โสดครับโสด
อันนี้คือพูดเต็มปากเลยว่าโสด
เต็มปาก
ถอดถอดไปทีแล้วพูดโสด
โสด โสดหรือสดครับ
อ่ะกับเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยเรามองยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
กับเรื่องความรักเรามองยังไงบ้างคะ
ความรักเหรอครับ รักคือการให้คนที่รักไป
แล้ว
อันนี้ร้องเพลง
เออแล้วตอนนี้มีคนที่เขารับไปแล้วหรือยัง
อะไรนะครับ
ตอนนี้มีคนที่เขารับไปแล้วหรือยัง
ก็มีครับคุณพ่อคุณแม่เขาก็รับความรักจากพีทุกวันอยู่แล้ว
อุ้ยดาราดาราเนอะ
อะไรนะครับ
ตอบดาราดารา
แล้วนี่คำถามดาราไง
เออพี่ถามสุดท้ายแล้วสัญญากับนาดาวเพราะบิวกิ้นเขาตอบไปแล้วเราสัญญากับนาดาวเหลือยังไงบ้าง
ก็สัญญากับทางนาดาวใช่ไหมครับผมก็ที่จริงยังอยู่ที่บริษัทนาดาวบางกอกเหมือนเดิมครับก็ได้คุย detail อะไรต่างๆกับทางผู้ใหญ่ไปเรียบร้อยแล้วครับ
ก็คือเพิ่งตอบไป
ใช่ครับ
อืมโอเคครับ
มีฝากผลงานด้วยค่ะ
ครับผมยังไงก็ฝากMV เพลง I Do It How You Like It แล้วกันนะครับผมก็ปล่อยไปแล้วไปดูได้ที่YouTube Channel นาดาว Music นะครับผมแล้วก็รับฟังได้ที่ streaming ทุกช่องทางนะครับแล้วก็มีงาน คอนเสิร์ตนะครับ The Last Twilight นะครับผมเป็นการจบโปรเจกต์ BKPP Project นะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
อันนี้ fan meet หมดยังอ่ะ
เนี่ยครับ BKPP ไอตัวเนี้ยแหละครับผมเป็น Last Twilight เป็นคอนเสิร์ตครับผมจัดที่จุฬา
ที่เดินสายทั่วประเทศอ่ะนะ
อะไรนะครับ
ที่เดินสายทั่วประเทศอ่ะนะ
fansign จบไปแล้วครับผมอันนี้เป็น fan meeting ครับ
โอเคครับ
อินเสิร์ตนิดนึงนะลูก
หนึ่งสองสาม พี่พี่เอง
อ๋อ